อ่าครับ วันนี้มาอัปเดต ข้าวนะครับ วันนี้เป็นข้าว gn สิบเอ็ดนะหรือว่า ซี พี ตองแปดนะครับตัวนี้ครับผมก็เลยมาถ่ายว่า นี่ถ่ายไปได้ สัปดาห์หนึ่งหรือเปล่านะที่ผมอัปโหลดลงไปก็นี่ก็เตรียมนะ อัปโหลดลงมาอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูนะก็ค่อนข้างที่จะเร็วกันนะแก่เร็วอยู่ ช่วงนี้นะ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้เลย นะ อ่านี่ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าจะใกล้ใกล้จะได้เกี่ยวเลยก็เลยจะอัปเดตให้ให้ให้เพื่อนๆดูครับข้าว อ่า ซี พี ตองแปดหรือ gn สิบเอ็ด พัฒนาโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะก็ เป็นข้าว เอ่อ เอ็น จี สิบเอ็ด เป็นข้าว สายผสมกัน ของสายพันธุ์กขหกต้นสูงซึ่งทาง ซี พี นี้พัฒนาเอาข้อเด่นเข้ามานะครับเพื่อพัฒนา ข้อเด่นของข้าวกขหกนะ แล้วก็ มาผสมกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะที่มันมีจุดเด่นนะเหมือนกันฮะ คือดึงจุดเด่นของข้าวแต่ละสายพันธุ์มารวบรวมไว้ใน gn สิบเอ็ด หรือว่า ซี พี ตองแปดนะฮะ ซึ่งเขาจะทำให้ลำต้นแข็งแรงไม่ล้มนะ ข้อเสียของข้าวกขหกคือมันล้มนะ แล้วก็มันต้นสูงนะผลผลิตก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ทำให้มันล้มนะเพราะว่าผลผลิต ที่ได้น้อยเพราะมันล้มทีนี้เขาได้พัฒนาให้มัน มีลำต้นที่แข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็ไม่ไวต่อช่วงแสงคืออายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับตัวนี้ครับ ก็สามารถทำได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังนะ ลักษณะข้าวก็จะอ่อนหอมนุ่มนะครับมีกลิ่นอ่อนหอมอ่อนๆนะครับตัวนี้ครับ พวกความนุ่มผมอ่อนจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะด้วยนะฮะ ก็ทำให้ข้าว เอ็น จี สิบเอ็ด เนี่ยเป็นข้าวที่มีความแข็งแรงอีกพันหนึ่งแล้วก็ผมก็ได้นำมาทดสอบปลูกอีกที่หนึ่งนะฮะว่า เป็นยังไงก็ผลออกมาแล้วก็คือดีอยู่นะครับใช้ได้อยู่มีความแข็งแรงนะฮะ แข็งแรงนะแล้วก็รวงยาวอยู่เหมือนกันนะฮะรวงยาวเนาะ รวงยาวใหญ่นะมีความใหญ่อยู่เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าความสมบูรณ์ของแต่ละพื้นที่อาจจะเหมือนไม่เหมือนกันนะอันนี้ ทำจากวิธีการปักดำนะโดยใช้เครื่องดำนะแล้วผมจะให้ดูลักษณะลำต้นเนี่ยข้างล่างนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเนี่ยลำต้นที่ที่ที่นั่นนะฮะนี่ นะ นี่ดินก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ดินจะเป็นดินทามนะครับอีสานเขาจะเรียกดินดำทามดินเหนียว เอาดินออกดินเหนียวนะเป็นดิน ดินหนองดินนั้นนะดินทาม ก็ก็ดินค่อนข้างตรงนี้ก็จะคล้ายๆอุดมสมบูรณ์ติดแม่น้ำชีนะครับตรงนี้แถวแม่น้ำชีนะฮะ แม่น้ำชีระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเนี่ยฮะทำนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่ฮะ ความแข็งแรงก็รวงก็จะยาวอีกอยู่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะรวงอีกทีหนึ่งให้ดูชัดๆก็เทียบกับมือนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะตัวไหนดีตัวนี้ก็ได้ นี่ครับนะฮะ ดูได้นะครับประมาณนี้นะรวงรวงข้าว เนี่ยมันก็โอเคอยู่ครับ นะรวงยาวอยู่นะใช้ได้อยู่นะแล้วแงะความถี่ก็ปกตินะฮะแล้วแงะของของนั้นเนี่ย ถี่ห่างก็ปกติไม่ห่างเกินไปแล้ว นะฮะ ก็ดูได้แต่ก็โอเคอยู่ผมก็ว่ารวงดีอยู่นะไปได้อยู่ นะดูทีนึงนะ ใกล้ใกล้ใกล้ทีนึงนะครับบง ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะตัวนี้ครับก็จะมารีวิวอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตของ พันธุ์หอมนาคาด้วยก็อยู่อีกที่แปลงหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมจะอัปเดต ให้ดู เอ็น จี สิบเอ็ด ก่อนนะฮะแล้วก็จะ อัดคลิปรวบรวม พร้อมกันในคลิปเดียวนะมีมีหอมนาคาด้วยซึ่งหอมนาคานี้ ก็กำลังออกช่อนะแทงช่อไปมีนกก็มากินด้วยตรงนี้ นะมีเกสรเข้ามานะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไปเลยนะ ก็จะดูข้างๆคันนานะตอนนี้ผมก็ลงนาอยู่ เนี่ยลักษณะนี้ก็ ก็โอเคอยู่นะความสวยงามก็สวยอยู่ นะลำต้นก็ถือว่าโอเค ลำต้นแข็งแรงนะไม่ไม่ล้มเป็นข้าวที่มีความสูงอยู่ถ้าเทียบกับตัวผมแล้วก็อยู่ประมาณ ช่วง ระหว่างรวงก็จะ ช่วงคองอก็อยู่ที่ประมาณเอวสะดือผมนี่นะช่วงเอวเนี่ยผมเนี่ย ลำต้นนะของของข้าวตัวนี้นะ ก็มันแล้วแต่พื้นที่นะความสูงมันข้าวก็มีก็เอ่อคนอมแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของของพื้นดินด้วยทีนึงนะก็จะเป็นอย่างนี้ นะก็จะถ่ายอย่างนี้ให้ดูนะ ไป นะก็จะเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็จะให้ดู ใกล้ๆทีนึงนะฮะ นี่นะ ลองดูมันจะอยู่ใต้รวงนะข้าวมันจะอยู่ใต้รวงนะอยู่ใต้ใบหน่อยหนึ่งจะจะมองเห็นเป็นอย่างนี้นะ ผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้สักอย่างนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆเลยนี่แทงไปเลยนะฮะถ่ายใกล้ๆไปดูเลยว่าลักษณะรวงลำต้นมันอยู่ตรงนี้จะอยู่ข้างล่างใบหน่อยหนึ่งนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ พวกนี้จะไม่ล้มนะฮะข้าวก็จะไม่ล้มข้าวเป็นข้าวพันธุ์ใหม่นะซึ่งเราก็จะต้องใช้พันธุ์ใหม่ๆพัฒนาเกษตรกร เพื่อที่จะให้ผลผลิตต่อไร่สูงนะฮะถ้าเราไปทำข้าวที่มีต้นสูงแล้วผลผลิตต่อไร่มันก็จะต่ำเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชิดได้การสังเคราะห์แสงก็ไม่ได้อันนี้มันสามารถสังเคราะห์แสงได้มันก็ออกรวงได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ามันต้นไม่สูงมากนะฮะต้นพอดีนะ พอดีเกี่ยวรถเกี่ยวก็พอดีนะฮะไม่ไม่สูงเกินไปนะฮะ ผมผมสูงระดับเอวนะฮะแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์นะฮะ แต่อันนี้มันอยู่ระดับเอวเอวผมเลยเอวมาหน่อยหนึ่งนะถ้ารวมรวมรวงด้วยเนี่ยน่าจะประมาณราวๆนมเลยนะ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ลงน้ำลุยเลยฮะนี่ฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ เป็นลักษณะนี้เลย เนี่ย โดยการดำตอนนั้นใช้เครื่องดำนะตอนนั้น ก็ต้นเล็กๆนะตอนดำนะถ่ายรีวิวผมก็ถ่ายรีวิวไว้คร่าวๆแล้วแหละ โลกเล็กๆเลย ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็ว่าจะรอดไหมทำไมเบี้ยมันเล็กจังเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็พอดีมันก็ค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมาก็แข็งแรงแล้วก็ โตได้นะครับจะเป็นยังไง ก็จะให้ถ่ายข้างล่างอีกทีหนึ่งนะจะเป็นเนี่ย ลำใบนะอยู่ใต้ใบนะฮะอยู่ใต้ใบนะ ข้าวก็จะอยู่แล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่คือ เอ็น จี สิบเอ็ด หรือว่า ซี พี ตองแปดที่ถ่ายให้ดูนะครับ ลักษณะลำต้นนี้ก็เราก็เริ่มก้มแล้วนะตอนนั้นถ่ายดูมันกำลังออกช่อนะ ออกช่อรวงอยู่ตอนนี้มาอาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอัปโหลดอัปโหลดทาง YouTube ให้ดูอีกทีหนึ่ง ลักษณะจะเป็นยังไงนะมันยังมีฝนตกลงมานะเป็นบางครั้งนะ ผมก็กลัวกระแทกเกสรมันมาก ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมันฝนตกลงมานะ มีฟ้าร้องด้วยนะนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามันออกประมาณนี้แล้วฝนตกมาไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นลักษณะเกสรแล้วฝนตกมากระแทกเนี่ยมันจะไม่ดีนะฮะ จะทำให้ข้าวนี่เม็ดลีบเยอะนะฮะเพราะว่า ฝนมากระแทกเกสรนะฮะแล้วก็ทำให้เกสรมันร่วงลงไปนะฮะ มันก็จะนั้นได้อันนี้อันนี้คือ ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวหอมนุ่มนะฮะ เอ็น จี สิบเอ็ด หรือว่า ซี พี ตองแปดนะครับเดี๋ยว ตึบๆนะครับ ประมาณนี้จะถ่ายให้ดูนะมันมีนกกินอยู่บ้างนะฮะเห็นไหมตรงนี้ มีนกเข้ามากินอยู่บ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับไม่เป็นไรครับเป็นธรรมชาตินะ ออกเยอะเนี่ยจะถ่ายให้ดูนะประมาณนี้ นะ ก็จะเดินอยู่ประมาณนี้แหละ ครับเดี๋ยว เอ็น จี สิบเอ็ด เดี๋ยวคลิปนี้จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นะแล้วก็จะไปถ่ายของหอมนาคาซึ่งกำลังออกรวงออกช่อนะครับ กำลังออกรวงออกช่ออยู่นะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ กำลังออกรวงออกช่ออยู่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูแล้วก็จะอัดคลิปอัดลง YouTube ดูให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ คนที่สนใจสายพันธุ์ก็ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะฮะถ้านาท่านแบบจะเอาแบบไหนนะฮะทำออกเร็วไหมหรือว่าทำนาปีนาปังหรือว่าบางคนก็ต้องการให้เกี่ยวเร็วเพื่อที่จะลงพืชตัวอื่นในฤดู หน้าหน้าเก็บเกี่ยวคือต้องการเก็บเกี่ยวเร็ว ก็ใช้พันธุ์พวกนี้ก็ได้ครับอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะ เอ็น จี สิบเอ็ด แล้วส่วนหอมนาคานี่อายุหนึ่งร้อยสามสิบวันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะจะยาวกว่าตัวนี้อีกประมาณสิบวันถึงสิบห้าวันนะนี่ ก็สามารถตอบโจทย์แล้วก็พัฒนาดูนะ บางคนก็อาจจะทำ เก็บเกี่ยวเสร็จเร็วก็จะทำลงพืชอื่นปลูกแตงโมหรือปลูก มันม่วงอะไรประมาณนี้ก็ ก็ข้าวพวกนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็ผลผลิตแล้วก็คุณภาพข้าวก็ ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเขาดึงจุดเด่นแล้วพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะครับพัฒนาสายพันธุ์มาได้ดีพอสมควรแล้วนะ เพราะว่าข้าวพวกนี้เป็นข้าวที่มีความอ่อนความหอมความนุ่มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ นะผมไปดูมานะนี่ฮะก็ผลผลิตนอกต่อไร่น่าจะ ก็น่าจะเยอะอยู่นะผมผมดูแล้วนะมันก็แน่นอยู่นะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ เอ็น จี เอ็น สิบเอ็ด นะหรือว่า ซี พี ตองแปดนะเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ข้าวหอมนาคาให้ดูทีหนึ่งนะฮะ อันนี้รีวิวข้าวหอมนาคานะครับ หอมนาคาซึ่งกำลังออกรวงนะครับตอนนี้ครับ ก็เลยถ่ายแทงยอดยังไม่หมดนะครับกำลังแทงยอดออกมานะ ยังไม่หมดแทงยอดฮะก็เลยมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งข้าวหอมนาคา ข้าวหอมนาคานี่พัฒนาโดยสวทชนะแล้วก็ไบโอเทคนะซึ่งสวทชก็เป็นตัวที่พัฒนาสายพันธุ์กขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะฮะตัวนี้ครับส่วนอันนี้ก็เป็นหอมนาคา ซึ่งเป็นข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกนะทนแล้งได้ดีแล้วก็ทนน้ำท่วมได้ดีแล้วก็ เป็นข้าวที่ ไม่ไวต่อช่วงแสงนะฮะคือปลูกได้ทั้งนาปีแล้วแล้วก็นาปังนะครับแล้วก็มาดูจะจะมาให้ดูรวงนะรวงข้าวนะว่าเป็นยังไงนะเพราะว่า อันนี้นะดูนะแต่มันยังออกไม่หมดนะฮะผมยังออกไม่หมดจริงๆผมกะว่าจะให้ออกหมดซะก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรีวิวให้ดูนะฮะแต่นี้มันมันกำลังแทงยอดออกมาก็ก็ยังไม่หมดนะก็ประมาณ นั่นนะเดี๋ยวจะให้ดูทีหนึ่งนะลักษณะรวงผมว่าเป็นข้าวที่รวงใช้ได้นะฮะรวงใหญ่นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบนี่อ๋อนี่ดีกว่า ผมจะให้ดูนะระหว่างเปรียบเทียบกับมือนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยรวงประมาณนี้นะรวงข้าวอยู่ประมาณนี้ รวงข้าวหอมนาคานะฮะได้ดูรวงแล้วก็มือเนี่ยมือผมนะฮะ ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนะฮะความสูงผม ก็ดูมือกับรวงข้าวก็มองว่าเป็นข้าวที่ ใช้ได้อยู่นะรวงยาวนะเป็นข้าวที่รวงยาวนะอันนี้เป็นข้าวหอมนาคาเป็นข้าวที่เธอเทินน้ำเทินบกนะฮะ พัฒนาโดยสวทชนะอันนี้เป็นข้าวที่สามารถทนน้ำแล้ง ทน น้ำท่วมได้ดีนะฮะแล้วก็ทนแล้งได้ดีนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อ่านี่ผมมาถ่ายรีวิวให้ดูทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็โดยการดำนะฮะ โดยการดำใช้เครื่องดำเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวก็ให้ดู ลำต้นและกอนะฮะผมว่าเป็นข้าวที่มีลำลำต้นที่ใหญ่อยู่มันนะ นี่ครับ นี่ฮะ การแตกกอก็ถือว่าใช้ได้นะครับลำต้นดีฮะกอดีเหมือนกันนะนะให้ดูใกล้ๆหนึ่งก็ได้ครับนี่ฮะ นี่เป็นอย่างนี้ลำต้นนะ ลำต้นกอนี่ยังออกไม่สุดนะครับก็ทยอยออกนะฮะนี่ฮะ ออกยังไม่สุดนะแต่ผมมาถ่ายก่อนจริงๆต้องให้มันออกซะก่อนแล้วค่อยจะมาถ่ายจะดีนะจะสวยแต่นี้ผมใจร้อนในๆก็ถ่ายตัว เอ็น จี สิบเอ็ด และ ซี พี แล้วก็เลยมาถ่ายตัวนี้เลยนะฮะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะว่าจะเป็นยังไงลักษณะลำต้นแล้วก็รวงนะฮะแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ เป็นอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ก็จะถ่ายให้ดูไปคร่าวๆสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็พอให้ก้มๆสักหน่อยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็คอยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าจะทำ อัปเดตข้าวให้ดูเรื่อยๆนะฮะถ้าเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังออกรวงนะ ข้าวส่วนแม่โจ้นะยังนะยังแม่โจ้ผมก็ออกออกมาแล้วแหละน่าจะก้มๆแล้วฮะแต่ยังไม่ถ่ายรีวิวเลยยังไม่ได้ไปดูแปลงนู้นนะดูแต่แปลงนี้ครับช่วงนี้ครับบางทีก็ ลืมลืมเอากล้องมาไปดูแต่ข้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้รีวิววันนี้พอดีเอาถือกล้องมาด้วยก็เลย รีวิวให้ดูนะฮะอันนี้เป็นข้าวหอมนาคานะฮะ ก็ดำนะใช้เครื่องดำก็อายุหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะนะสามารถทำได้ทั้งนาปีนาปังนะฮะมันก็สามารถตอบโจทย์ คนที่ต้องการให้เกี่ยวเร็วนะฮะผมว่ารวงนี่รวงดีนะ ถ้าเปรียบเทียบรวงนี้ผมว่าอันนี้รวงรวงดีรวงยาว นะ รวงยาวรวงยาวตัวนี้ ถือว่ารวงยาวนะนี่ฮะ ยังไม่ยังไม่สุกมากนะข้าว ข้าวยังไม่แก่มากนะ จะดูตรงนี้นะเดี๋ยวพอมันแก่เต็มเต็มที่สักหน่อยเจียออกมาพร้อมกันหมดหรอผมก็จะถ่ายอีกทีหนึ่ง พร้อมกันให้ดูนะอันนี้ผมก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ตัวนี้ ตัวนี้ปรับนานะครับตัวนี้ปรับ เป็นสระใหญ่นะครับปรับพื้นที่นะครับเป็นนานะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสระสี่ไร่นะฮะ ก็ปรับพื้นที่เป็นนา ก็ถ่ายให้ดูทีนึง นะ ก็เนี่ยรถไถเข้ามาพอดีที่ไถเข้ามาตรงข้าวพอดี นะดูตรงนี้กันนะฮะ ดูลักษณะกอร่วงนะ นี่นะฮะ นี่รอยข้างๆนี้เขารถไถมานะครับ ทิมข้าวเลยนะข้าวเลย ครับตรงนี้ดูครับนี่ ครับ ก็จะถ่ายรีวิวให้ดูแล้วก็ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้คือหอมนาคานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหอมนาคาก็ก็ให้ดูก็ได้นะครับเราจะจด เบอร์โทรไว้ตรงตรง ตรงข้างล่างคลิปนะครับ นะครับแล้วก็ดูอีกทีนะฮะน่าจะได้เกี่ยวผมก็ว่าน่าจะปลายเมษานะหรือว่าต้นต้นพฤษภาน่าจะจัดศพอะไรได้พวกนี้ก็น่าจะประมาณนั้นนะพฤษภานะนะผมว่านะ เพราะว่ามันยังออกไม่สุดเท่าไหร่ นะครับแล้วก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว